หลังจากที่หว่านซ้อนแหไปแล้วนะครับอ่ะ นี่ครับอ่ะมาลุ้นครับว่าจะตัวใหญ่ขนาดไหนนะครับแต่เป็นปลาบึกแท้แน่นอนครับ อ่านะครับท่านผู้ชมอ่าดูครับลุ้นครับ เฮ้ยโอ้ยโดนเดียวโดนเดียว โดนเดียวโดนเดียวอ่ามาดูช็อตนี้ช็อตนี้ช็อตนี้ อ่าลุ้นครับท่านผู้ชมอ่าลุ้นลุ้นลุ้น แต่ใหญ่แน่นอนตัวนี้ น่าจะมีสี่สิบห้าสิบโลนะครับ โดนแหพี อี อึ๊บ เอาเอาครับลุ้นครับลุ้นครับลุ้น ข้างล่างนั่นจะเป็นแหเอ็นครับแล้วก็ซ้อนด้วยแหพี อีนะครับ อยู่ไหมครับอยู่ไหม แต่อยู่แน่นอนครับอยู่แน่นอน ทางมาแล้วครับแหทางมาแล้วแหทางมาแล้ว ลุ้นครับลุ้น โดนพันแล้วนะ นั่นน่ะนั่นน่ะหัว นู่นอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอยู่นู่น ซ้อนแล้วซ้อนแล้ว เราอยู่กันที่เชียงรายครับวันนี้ โดน ซ้อนโดนไหมพี่ไม่โดนใช่ไหมแต่เข้าเผาแล้วเนาะ เข้าเผาแล้วเข้าเผาแล้วตัวนี้ นะครับเดี๋ยวเอา พี อี ซ้อนอีกผืนหนึ่งนะครับ ส่วนพี่ต้นเราเป็นไงพี่ต้น แหขาดแล้วเงียบแหขาดแล้ว แหขาดไปผืนหนึ่งสะใจครับดีใจ เอาทางนู้นก็ได้คนละตัวครับ อันนู้นก็กำลังซ้อนนะครับทุกคน พี่ปอม <laughs> นะครับ นี่พี่เหนือครับพี่เหนือ เอาเดี๋ยวจะเอาซ้อนอีกผืนหนึ่งนะครับ ผืนที่สองซ้อนซ้อนแล้วไม่โดนนะครับเนื่องจากน้ำอยู่ประมาณเจ็ดเมตรนะทุกคน อยู่อยู่อยู่ อยู่ อยู่นะอยู่อยู่อยู่ อ่าอยู่อยู่นะทุกคนอยู่อยู่ เดี๋ยวซ้อนนะครับ ปึ๊บอ่าโอเค อันนี้คือวิธีซ้อนนะครับแล้วก็จะเอาสายสะไดนะครับจอมแหสอดไปอีกผืนหนึ่งนะ จะให้มัน ซ้อนอยู่กับแหผืนที่ว่าโดนปลานะครับผืนแรกนะครับ อ่ามันถึงจะคุมร้อยเปอร์เซ็นต์นะอ่า ส่วนพี่ต้นเราก็สู้ครับสู้ครับวันนี้ แหขาดแล้วสู้ครับพีอีปลอม
พีอีปลอม
โน่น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 อ่าเดี๋ยวดูตัวนู้นจะขึ้นก่อนไหม จะขึ้นก่อนไหมตัวนี้ น่าจะขึ้นแล้ว ยังไงครับยังไงอยู่ไหม อยู่ไม่อยู่ อยู่อยู่อยู่ ฮึบ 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 ยังไงครับยังไง อ้าวมัดหางแล้วโอ้ยตัวใหญ่เว้ยตัวนี้ สวัสดีครับทุกคนเราอยู่กันที่เชียงรายนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวก็โดน อ่าอ่าลุ้นครับลุ้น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 กันต่อครับ ผมก็ลุ้นตามนะครับอยากให้พี่เขาได้นะครับ สามผืนเลยทีนี้ผืนที่สองซ้อนไม่โดนนะครับอ่ะ น่าจะจับหางแล้วอ่าจับหางแล้วทุกคนฮึบ ฮึบอุ้ยตัวใหญ่เว้ยตัวนี้ น่าจะมีห้าสิบขึ้นแน่นอนครับตัวนี้ พี่ต้นพายไปดูใกล้ๆหน่อยพี่ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่เว้ย เออเรียบร้อยครับ สวยหวยแจ๋ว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 ครับ
ก่อนเดี๋ยวเข้าไป
โอ้สายสวยสายสวย
ใจเย็นกำลังตามมาถ่าย
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอาปลาไปเก็บแล้ว ลำนี้นะครับ สองหางแล้วนะครับผม อ้าวไปไหนครับ นี่
นักศึกษาหน่อยสู้ๆไหม ต้องสั่งแงพี่จอนนี่ด่วนแล้วเนี่ยอย่างนี้เนี่ยไม่ไหวแล้วติดปลอม ขาดพักไงเลยนี่ มันถือสองตัวนะ
เอาครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ